เริ่ม ติ้งฮะเขี่ยเล่นเกมก่อนนะฮะยิงไกลครับ จากทางด้านของเจ้ายูนะฮะ ส่วนลูกนี้ครับ เรี่ยวแรงยังดีครับ เป็นเจ้าต้อมนะฮะ เก่งครับไหลมาที่ยูนะฮะมาที่บิ๊กครับ พอสั้นๆอยู่ที่เต้ครับมาที่บิ๊กอีกทีฮะ แทงทะลุมายังไม่ผ่านครับนี่ฮะ เป็นทางด้านของโจออฟนะฮะวิ่งมาสกัดออกข้างไปครับ
Don't mess with me. I am the law.
แทงมายังได้ครับเจ้าเต้ คืนมาตั้งที่โพดครับชิปข้ามมาให้น็อตใช้อกแตะมาจะได้นี้ผู้ประตู ยังเก็บได้ครับเจ้าน็อตฮะดึงหลอกครับตัดเข้าตรงกลาง แทงทะลุช่องมาเต้ครับ ยังไม่ยิงฮะจะให้พี่ลูกนี้ก็แรงเกินไปครับโอ้โหฮะ ใส่ยังกับทะเลเลยครับ ส่งมาครับอยู่ที่เอกครับ เจ้าหมัวแม่ยังไม่ผ่านครับ เสียไว้กับมิตติ้งครับอยู่ที่สมโพธิครับไหลมาที่บิ๊ก มาที่เต้ครับ ผืนมาโคตรวางเท้ายิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหยังข้ามคานนะฮะ พอสั้นๆขึ้นมาครับอยู่ที่ต้อมนะฮะ แต่มาที่เอกครับ ตั้งที่ต้อมอีกทีครับ
ก็เลยบอกว่า ไม่ก็เลยบอกว่าเอางี้เที่ยวเสื้อแล้วเอาเบอร์นี่มา
ยังได้ทุ่มฮะ จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับ ก็ยังติดบล็อกครับออฟ มาที่ยูฮะของมิตติ้งครับ ชิปมา ให้น็อกครับพักอกลงใช้ตัวบังครับ เกี่ยวมาไหลมาตรงกลางโพดไหลขึ้นมาที่เต้สั้นเกินไปครับต้มตัดได้ครับมิดฟิลด์รถถังแล้วเสียบอลมาที่เต้ครับ โพดเข้าซ้ายยิงแบบเลี่ยนๆครับแม่ก็จะเปิดให้เสียบเสาครับยังไม่ตรงกรอบนะฮะทางด้านของสมโพธินะ เท้าซ้ายสังหารนะฮะ เปิดยาวครับเจ้าขวัญ ยังแรงเกินไปครับ จะแตะนี้ยังไม่ได้ครับ มาที่เต้ ตรงกลาง โคตรเข้าซ้ายดึงหลอกจังหวะแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับนี่ฮะหลังจากที่คำเป้าอยู่หลายครั้งครับสุดท้ายเขาก็ยิงได้ครับทางด้านของสมโพธินะฮะ ใส่เบอร์9ก็ยิงดีอย่างนี้นี่เองครับ สกอร์บอดเสียนะฮะสกอร์เป็น5-0ครับ เป็นลูกเขี่ยกลางฮะ โดยเอาครับยิงแบบปั่นๆนะฮะก็ยังข้ามคานนะฮะ เบิร์ดโซนนะฮะส่งหัวหน้าทีมไปส่งตัวครับ เสียเบิร์ดนะฮะเอาลูกน้องหรือเสียเบิร์ดมาเองก็ได้มารับไปส่งตัวครับ แต่เตะเป็นคู่ต่อไปครับเจอกับประดูนะฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับประดูนะฮะมารับไปส่งตัวได้ ไหลมาครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้าบีครับพามาเองฮะแทงมาน็อต มาที่เสาสองบิ๊กจับในจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยแต่เจ้าขวัญนี่พยายามจะเซฟครับเซฟไม่อยู่ฮะ เป็นทางด้านของเจ้าบิ๊กครับยิงเข้าไปแล้ว ขึ้นนำอีกหนึ่งลูกฮะมิทติ้งครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเจ้าขวัญครับ นี่ฮะเป็นพระเอกหนังนะฮะกำลังดังครับแผลเก่านะฮะ หนีมาครับสมโพธิครับ มาที่บิ๊กครับ ด้านขวามีฮะเพื่อนเรียกมาที่น็อตครับ แทงมาที่เจ้าบิ๊กครับคอสั้นมาที่โพดไหลต่อเนื่องมาที่เต้ครับแซงมาบิ๊กไขว้นี่ฮะจะเพิ่มความหล่อให้ตัวเองครับยิงธรรมดาไม่ได้ครับต้องไขว้ส้นนะฮะและโดนสวนกลับเลยครับเจ้าออฟ พามาโดนกระแทกด้านหลังครับแม่ผู้ตัดสินบอกว่าไม่ได้เปรียบนะฮะก็ยอมให้เป็นลูกฟาวครับ เข้าข้างหลังนี้ฟาวนะฮะ ผู้ตัดสินบอกไม่ได้เปรียบก็ให้เป็นลูกฟรีคิกนะฮะกับ ท่าพระ FC ครับนี่มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับที่จะลุ้น ประตูครับ ของท่าพระ FC ครับลูก ผู้ตัดสินใช้กำแพงนะฮะ เราฟังสัญญาณนกหวีดนะ อยู่ที่บอลมาทางด้านของเต้าต้อมครับรถถังจากท่าพระครับ เล่นหมายเลข4ครับ วิ่งกำลังตาแล้วยิงตรงนี้โอ้โหแหม่อย่างเรี่ยวแรงยังดีครับเจ้าต้อมนะฮะ ไม่ฟังอีลาให้ลงครับเปิดเลยมาอยู่ที่ทางด้านของเต้ครับของมิตติ้งครับ นี่ครับครบไม่ได้ครับสับขาหลอกนะมาที่อยู่ ตั้งป้อมเหมือนจะกดนะกดแบบชิปมาแหมมันง่ายเกินครับ ไม่ผ่านพระเอกหนังเรื่องแผลเก่านะฮะ พลิกหนีมากับเจ้าแชมป์ ล็อกมา อยู่ที่เจ้าเต้ครับ นี่ฮะสับขาหลอกครับมาไม่ยิงนะฮะล็อกมาลูกนี้ ยังไม่จ่ายครับนี่ครับสุดท้ายยิงติดบล็อกครับ นี่ฮะเพื่อนโวยนะ แล้วจะสวนกลับเลยครับต้มดีดมาที่เจ้าแชมป์ต้นมาลูกนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โหลูกนี้ครับแปรเสียบมุมอย่างเด็ดขาดเลยครับ เป็นทางด้านของเจ้าแชมป์ครับ โอ้โหยิงลูกนี้สวยจริงๆครับเอาไล่ขึ้นมาแล้วฮะเป็น1 ประตูเลยฮะ นี่ฮะเจ้าแชมป์ครับสุดท้ายเขาทำสำเร็จนะฮะ ตั้งเกมกันใหม่ครับมีติ้งครับเปิดมาไม่ผ่านเจ้าแชมป์ครับยังได้เป็นบอลทุ่มแล้วฮะ ทุ่มมาที่เจ้าเต้ครับ เปิดมาที่บิ๊กครับ นี่ฮะมีติ้งนี่สับขาหลอกเป็นทุกตัวเลยนะฮะ แหมไม่อยากจะคบนะคบไม่ได้ครับหลอกเก่งนะมาที่เจ้าแชมป์พยายามจะเก็บบอลลงลูกนี้ แหม บอลน่าจะออกไปก่อนแล้วนะฮะ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา เป็นเร็วมา ที่เตะแทงมาให้เจ้าบิ๊ก จิ้มมาที่มาที่บิ๊กแล้วยิงว่าขาตรงนี้เรียบร้อยฮะโอ้โหแม่ทำชิ่งกันสองคนครับข้างหน้าฮะเป็นการประสานงานก็ได้อย่างลงตัวครับเป็นเจ้าน็อตกับเจ้าบิ๊กนะฮะสุดท้ายจบด้วยเจ้าบิ๊กครับ แหมแต่ลูกนี้เรียบร้อยครับ เจ้าแชมป์นะฮะ จะปัดให้สามเหลี่ยมนะฮะ เป็นบอลของมิตติ้งครับ เขามาที่เก่งครับ มาที่ยูครับ เขามาที่เต้ครับสั้นๆมาที่ยูครับ นี่ฮะส่งธรรมดาไม่ส่งแล้วฮะส่งแบบนี้ครับ นี่ครับแทง มาที่อยู่ครับแล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับนี่ฮะ บอลชิ่งของมิตติ้ง FC ครับ แหมฤดูกาลนี้ครับ ลูกเท้าสู่เท้าของมิตติ้งครับ ทำได้ดีเลยนะฮะ จะบอกว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้วก็ได้ครับแหม บอลชิ่ง 1-2 ครับ เจ้าต้อมครับยิงยังติดบล็อกนะฮะ เจ้าโมครับเข้าสั้นๆมาที่ออฟนะฮะ แทงมาให้แชมป์ ปั๊มกันอยู่ครับยังเก็บได้ครับแชมป์ ปั๊มกันครับโมเก็บมาตั้งกันใหม่ฮะ พอมาที่เนต ชิปแม่ตรงนี้เดี๋ยวเราทางด้านของเจ้าแชมป์ครับยังนี้ไปเก็บได้ครับ แต่นี้มา ยังไม่ผ่านโทษครับยังได้เป็นเตะมุมนะฮะของท่าพระ FC นะฮะเตะมุมจากทางด้านขวาครับ ส่วนเกมคู่ต่อไปก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ ประดูนะจะเจอกับเบิร์ดโฟนครับ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยนะฮะเตรียมทำการแข่งขันได้เลยนะฮะ เตะมุมอีกทีครับของท่าพระ FC ครับเล่นมาที่ออฟนะฮะ พอมาที่แชมป์ครับ ขืนมาครับอยู่ที่โม เท้าซ้ายยิงมาแม่พยายามจะดีดให้ตรงกรอบนะฮะทางด้านของเจ้าออฟครับ เดี๋ยวมิตติ้งครับเล่นเร็วฮะเต้ แทงมาเจ้าโน้ตคนเดียวดึงหลอกไหลมาแล้วเป็นทางด้านของเจ้าอยู่ครับแม่ลูกนี้ฮะจ่ายมาแบบนี้ไม่เหลือ ไหลใส่พานทองมาเลยนะฮะ เจ้าอยู่ในวิ่งสองที่จากแถวสองแต่เน่งๆครับ แม่แล้วเปลี่ยนตัวครับส่งไอ้หนุ่มเกาหลีลงมาอีกทีครับแม่แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหแม่ ยังลุ้นตัวปัดไว้ได้ครับ ได้ลุ้นเหมือนกันนะฮะเกือบไปแล้วครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะฮะของท่าพระ FC นะฮะ เตะมุมเลยเจ้าออฟนะฮะบอลข้างในชิปมาที่เสาสองลูกนี้ยังหม่งทิ้งครับเป็นทางด้านของโพดครับหม่งทิ้งออกไปนะฮะ เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มมาที่เนตครับ ตั้งป้อมยิงมาไม่ตรงกรอบครับ นี่ฮะกรอบไม่เข้าก็ยิงไกลครับ เปิดยาวมา ถึงทางด้านของยูครับ เคาะมาตรงกลางยูเบิ้ลมาไม่ผ่านเจ้าโมครับ หาขึ้นมาเองเลยฮะ ดีดมายังเก็บได้ครับเจ้าเอก เอกพาเลี้ยงเองโยกหลอกเข้าขวายิงที่เสาแรกลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหนี่ครับทางด้านของ ท่าพระ FC เอาจนได้ครับ เป็นทางด้านของเจ้าเอกนะฮะ แหมสับอัพโยกเข้าตรงกลางครับไม่ธรรมดาครับ บีบมาที่ยู เต้ ลูกนี้ ตัดหลังทางด้านของยู แหมเจ้าบิ๊กยัง ตามไปสกัดทิ้งออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มนะฮะ มาที่เจ้าโม ขวามาที่เจ้าต้อมฮะ แทงมาที่เอกครับ แหมจะเปิดครับ ยังเก็บได้ครับ เอกพอสั้นมาแชมป์ จะพาไปเองครับแม่ยังไม่ผ่านเก่งครับ เอกครับจะพลิกไปเองแทงมาที่แชมป์ มาได้ครับแล้วเนสยิงมุมแคบลูกนี้แสกหน้าเข้าไปครับจากเจ้าเนสโอ้โหแม่ยิงลูกนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยฮะ แม่ลูกนี้แสกหน้าเข้าไปครับ ถ้าเป็นเคนโดนี้ได้2 แต้มเลยนะ โอ้โหแม่เอาจนได้ครับท่าพระ FC ครับ แหมแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนนะครับ ส่งทางด้านของเจ้าไม้ครับลงไป แทงมาให้อยู่จับยาว มาที่โม ขอสั้นๆมาอยู่ที่ไม้นะ เจ้าไม้แทงมา โมแต่เขาต้องการครับนี่ฮะเจ้าต้อมครับหลุดมาแทงมาแต่งลูกนี้มาที่เจ้าต้อมโอ้โหแม่ยิงลูกนี้วางเท้ายิงไม่ดีครับ นี่ฮะยิงไม่ดีก็คันหัวเลยครับ แม่น่าเสียดายครับเจ้าต้อมครับ เล่นดีครับทางด้านของเจ้าต้อมนะฮะแต่ว่ายังยิงประตูไม่ได้ครับ มาที่เจ้าเจครับแทงทะลุโอ้โหแม่แทงลูกนี้ต้อง เรียกรถพยาบาลเลยนะฮะเพราะว่าแทงทะลุนะฮะแต่ว่า เพื่อนเติมไม่ทัน เลยขึ้นมาครับท่าพระ FC นะฮะ จะเข้าฝากมาใช้หน้าขาแตะไปเจ้าเอกครับแหมเจ้าเก่งครับยังวิ่งมาเตะสกัดออกไปครับ ต่อครับเล่นสั้นมาฮะอยู่ที่โมฮะ พอต้อมอีกทีครับ1-2มาอยู่ที่ไม้ครับคลิปหลบสวยครับไหลมาให้ต้อมแหมเจ้าเก่งฮะเป็นทางของเจ้าบิ๊กนะฮะพา บอลหนีไปเองครับแหมดึงหลบครับ ดูดมาที่โทษครับ โทษกลับมาที่เจ เจ เข้าขวาแทงมาให้ผ่านเอกครับ แล้วจะสวนกลับเร็วเอกพร้อมกับเจเอกยังหนีมาได้ครับแทงทะลุมายังไม่ผ่านครับเอกเก็บได้อีกทีปล่อยให้ต้อมกดลูกนี้ยังติดบอลครับยังมาเข้าทางโม เจ้าบิ๊กพยายามจะเล่นเร็วแม่ยังหนีไม่ได้ครับเจ้าโมเปิดมาสวยอยู่ที่เอก จะพาเข้าตรงกลางเอกจะลุยเดียว ยังตัดด้วยนะครับมีติ้งอยู่ที่น็อต แทงมาให้เจ เราก็จะไปครับคืนมา น็อตมาที่เจ เจคืนมาโพดต้นมาให้บิ๊กติดมายังไม่ผ่านไม้ครับสกัดมาเจ้าต้อมเก็บลงปั๊มกันอยู่ฮะอยู่ที่สมโพธิเข้าเท้าซ้ายยังไม่ยิงฮะ โยกหลอกแล้วทางด้านของเจ้าน็อต หนีมาชิง 1-2 เจ้าน็อตยังไม่ผ่านเจ้าโมครับเอาแล้วไหนให้เพื่อนฮะเป็นคนละพวกว่ายิงลูกนี้ยังชนขาดครับเจ้าบิ๊กครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูครับ แล้วปั๊มกันจังหวะนี้ดึงหลอกฮะแล้วด้านของเจ้าเต้าเปิดเข้าฟากมาตรงนี้ย้อนหลังไปครับโอ้โหจะสวนกลับเร็วยังไม่ได้ครับ เป็นลูกทุ่มนะของมิตติ้ง FC ครับ เป็นทางด้านของเจ้ายู ทุ่มกันสั้นมาอยู่ที่เก่งครับ ลูกนี้ครับ ยังได้เป็นบอลของมิตติ้ง FC ครับอยู่ทุ่มมาตรงกลาง มองมาที่น็อต คองบอลอยู่ครับจะพลิกลูกนี้ยังไม่ได้ครับ แหมวันนี้ เจ้าโมนะเป็น แผงหลังครับทำหน้าที่ได้ดีครับ ตรงกลางครับเจ เคาะมา กับตัวยิงโอ้โหแม่ยังไม่ผ่านเจ้าขวัญครับ เจ้าอยู่ เป็นเตะมุมนะฮะ ของมิตติ้งครับ บิ๊กเปิดมา จับ แม่ยังตามมาเก็บไว้ได้ครับ ไหลมาที่เจเข้าขวาแม่ยังยิงข้ามกลางครับไอ้หนุ่มเกาหลีนะฮะ มาที่โมครับ ตรงสั้นกับโมกับต้อมนะฮะ ขวาสนามออกไปฮะ เปิดข้ามฟากมา แล้วมีเสียงนกหวีดยาวครับผู้ตัดสินนะฮะ หมดเวลาการแข่งขันครับเดี๋ยวเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนนะฮะเป็น Meeting FC ครับชนะด้วยสกอร์9-3นะฮะ ต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมนะฮะเล่นกันอย่างมีสปิริตครับแหมหนังนิดบ้างหน่อยในเกมครับจบเกมก็จับไม้จับมือกันครับขอโทษกันไปครับเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับแหมเป็น3แต้มของ Meeting